สนับสนุนโดย โฟโมส หมูดำซีพีคุโรบุตะ กรุงเทพประกันภัยแคร์คุณทุกย่างก้าว
และสำหรับช่วงนี้นะคะ เรายังทำศึกกันใน
ชักศึกเข้าบ้าน แล้วก็ยังเหมือนเดิมครับหัวหน้า
ยังไงคะ
น้องหนอนก็ยังอยู่
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับผมอยากรู้ไหมครับว่าเขาจะเอาอะไรมาฝากเรา
ไปไปไป
น้องหนอนเชิญ
ชอนชัยมาทั่วบ้านแล้วนะคะดันลืมดูจุดสำคัญของบ้าน ตู้โชว์ค่ะ โอ้โห มีรูปน้องขวัญตั้งแต่ยังเด็กจนโตเป็นสาวสวยสะพรั่งเลยนะคะเนี่ยครอบครัวของน้องขวัญก็ไม่ธรรมดานะคะคุณแม่ก็สวยไปยันลูกสาวพี่สาวคนโตถึงน้องขวัญสวยทั้งบ้านเลยจริงๆค่ะ สวยตั้งแต่เด็กเลย ว้าว ค่ะแล้วก็ยังมีสมบัติของคุณพ่อที่น้องขวัญเก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวกตำรวจแล้วก็แว่นตาของคุณพ่อค่ะ
โอ้โหนี่เป็นเสื้อของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เป็นแว่นตา
ค่ะ
ค่ะก็ก็น้องขวัญกับคุณแม่ก็ยังคงเก็บของของคุณพ่อไว้ตลอด
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นของที่คุณพ่อใช้ประจำ
ใช่ค่ะใช้ใส่อยู่ตลอดทุกวันนี้หนูก็รู้สึกว่าคุณพ่อยังไม่ไปไหนอะค่ะ คือเป็นสิ่งที่ ที่หนูดีใจที่หนูรู้ตัวว่าแบบคุณพ่อยังอยู่กับหนูอะไรเงี้ยแล้วคือของของคุณพ่อทุกชิ้นก็จะมีกลิ่นของคุณพ่ออยู่นะคะแม้แต่กระทั่งรถที่คุณพ่อเสียในแบบเสียชีวิตในข่าวอะค่ะหนูก็มาไว้ที่บ้านแล้วก็ทำความสะอาดเปิดประตูให้ขี้กลิ่นออกอะไรเงี้ย เป็นปีๆตอนนี้สองปีแล้วค่ะพอขึ้นไปในรถเติมน้ำมันทำอะไรเงี้ยกลิ่นคุณพ่อก็ยังอยู่อะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก่อนจะออกจากบ้านต้องพูดกับคุณพ่อกลับเข้าบ้านก็ต้องพูดกับคุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะหนูก็จะบอกพ่อแบบเออพ่อวันนี้เดี๋ยวหนูจะไปสอบนะพ่อช่วยหนูสอบด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูไม่ได้พูดแบบหนูไม่ได้พูดแนวซึ้งว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูรู้สึกว่าหนูคุยกับพ่ออยู่ คือแบบเราเป็นเด็กหนูเป็นผู้หญิงหนูก็อาจจะมีความอ่อนแอมากกว่าเมื่อก่อน แต่ถ้าเกิดทุกวันนี้หนูก็จะคิดว่าแบบหนูเป็นลูกตำรวจคือคุณพ่อก็สอนหนูมาให้หนูเข้มแข็งหนูก็จะเอาจิตวิญญาณของคุณพ่อครึ่งหนึ่งเนี่ยมาอยู่ในตัวหนูด้วยเหมือนกันนะ
เห็นบอกว่าไม่ได้พูดอะไรซึ้งๆกับคุณพ่อเลยถ้าสมมติว่าวันนี้เอาละเราจะจะต้องพูดซึ้งๆกับคุณพ่อจะพูดอะไรกับคุณพ่อจะบอกอะไรกับคุณพ่อณวันนี้ที่เราโตเป็นเท่านี้
คือแบบ คือว่า คือว่าหนูไม่ใช่คนซึ้งหนูไม่ใช่คนที่แบบ แต่คือ แต่คือหนูโอเคหนูจะบอกว่า หนูจะบอกว่าหนูทำได้ค่ะ ทุกอย่างที่แบบพ่ออยากให้ขวัญเป็นทุกอย่างที่ หนูเชื่อว่าสิ่งที่คุณพ่อต้องการให้หนูเป็นนะคะคือความต้องการพื้นฐานที่คุณพ่อทุกคนอยากให้ลูกเป็นอยู่แล้ว หนูก็จะทำให้ได้อะทำหน้าที่ของลูกทำหน้าที่ของ ถ้าพ่ออยู่พ่อครึ่งหนึ่งพ่ออยากจะทำอะไรหนูก็จะทำหนูว่าหนูทำได้
ดิฉันเชื่อว่า คุณพ่อเฝ้ามองอยู่แน่นอนตอนนี้แล้วก็ต้องภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆแน่ๆเหมือนกับที่พวกเราทุกคนก็ภูมิใจในตัวน้องขวัญนะเราเห็นน้องขวัญมาตั้งแต่เล็กๆตอนนี้น้องขวัญโตแล้วนะคะแล้วก็ยืนได้ด้วยขาของตัวเองแล้วแล้วก็ดูแลคุณแม่ด้วยดูแลบ้านดูแลครอบครัวด้วยอ่ะปรบมือให้น้องขวัญหน่อยนะ
และคำถามในช่วงนี้นะฮะก็เกี่ยวกับคุณพ่อของน้องขวัญด้วยก็คือ
เพลงที่คุณพ่อมักจะร้องให้คุณแม่เป็นประจำจนเป็นเพลงประจำตัวของคุณพ่อไปเลยน้องขวัญรู้ไหมคะ ว่าคือเพลงอะไร
อ่าแม่มานี่แม่แม่มานี่แม่มานี่
หนูร้องเป็น หนูร้องเป็นหนูร้องเป็น
ฮะ
เรามีตัวเลือกให้เรามีตัวเลือกให้
เพลงแรกก็คือ
เลขาครับ เพลงอะไรครับ
เพลงแรกนะคะ
ลิปออยอารมณ์บ่จอย
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้
เพลงแรกค่ะ
น้องเลขาเพลงแรกเพลงอะไรครับ
โอ๊ยมันตอบยังไง
เพลงแรกนะคะคือเพลงเป็นไปไม่ได้ค่ะ
คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหม
เดี๋ยวนะพี่อันนี้คำถามถามว่าอะไรนะ
เพลงประจำตัวคุณพ่อที่มักจะร้องให้คุณแม่
อ๋อที่ร้อง
อ่า
ยังไม่หมด
เพลงที่สองนะคะ เพลงหยาดเพชรค่ะ อ่า
งามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า
พอครับ
เพลงสุดท้ายนะคะเพลงขอใจให้พี่ค่ะ
มาครับ
มีรักเดียวคือเจ้าแล้วคิดบ้าง
เออเพลงนี้อ่ะ
คิดดีๆนะ
หรือเปล่าทุกวัน
คิดดีๆนะ
คือ
ที่เศร้า
ทั้งสองเพลงอ่ะพ่อจะพ่อจะร้องตลอดเวลาอยู่แล้วพ่อหนูจะเป็นคนร้องเพลงแบบไม่ได้มีเพลงเยอะมากแต่เขาก็จะ
โศกชีวิ ต
ค่ะ
ร้องแบบจนหนูจำได้ฟังได้อะค่ะ
ก็คือ
แต่ว่าเพลงเพลงอันสุดท้าย
ก็คือสองสามเพลงเนี่ยคุณพ่อมักจะร้อง
ใช่ค่ะ
อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคำถามของเราเพลงที่คุณพ่อมักจะร้องให้คุณแม่จนเป็นเพลงประจำตัวของคุณพ่อคือเพลง
เหมือน
อะไร
เขียนเลยลูก
เพลงสามอ่ะ
เขียนเลขก็ได้
เฮ้ยบางทีถ้าเกิดตอบคำถามเอาเรื่องเอาเรื่องพ่อหนูว่าน่าหนูหนูน่าจะรู้มากกว่านะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่นี่หน้าแตกเลยนะ
เขียนเลยเขียนเลย
มั่นใจ มั่นใจเราพลาดอย่างนี้มาหลายรายแล้วในรายการของเรา
ตอบว่าเพลงที่สามครับ
สาม
แม่ ไม่รู้มั่นใจหรือเปล่าแต่ว่าแม่น้ำตามา
แม่โรแมนติก
อ่ะ ไปเฉลยดีกว่า
ไปฟังเฉลยกันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
พี่มีรักเดียวคือเจ้าแล้วคิดบ้างหรือเปล่าทุกวันพี่เศร้าโศกชีวิต เจ้าช่างไม่ใยดีเจ้าทำเหมือนแกล้งให้พี่สิ้นสุขสีชีวา
ถูกต้องนะครับผมเป็นเพลงที่สามนะครับ
พ่อเขาเป็นตำรวจใช่ไหม แล้วก็มีคนมาชอบก็เยอะอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาบ้านเขาก็บอกเขาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับเมีย แล้วเขาก็จะร้องเขาบอกเออรักแม่คนเดียว
พ่อหนูป๊อปมากเลย หล่อมาก
แต่แต่พ่อลองจริง พ่อลองจริง
ใช่ ดูจากรูป
แม่แม่ทำไงอ่ะ อยากรู้อ่ะแม่
แต่ว่าการชิงการชิงเดี่ยวของเราในข้อนี้นะสำเร็จนะคะใช่
ตอบถูกนะครับเพราะได้เพิ่มไปอีกหนึ่งเหรียญ น้องเลขาแก้มบุ๋มสรุปเลยครับ
สรุปนะคะ บ้านขวัญค่ะ มีทั้งหมดสามเหรียญค่ะ
เย้
แล้วก็ทีมบ้านบึ้มของเรานะคะ มีทั้งหมดสองเหรียญค่ะ
เย้
ว้าวมา มาตีเติ้ลขึ้นมาได้เนาะ
ใช่ตีตื้นชนะแซงโค้งเลย
ขอบอกเลยนะครับว่ารู้จักรู้ใจก็ดีสักขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามีโบนัสให้ด้วยนะครับใน
ศึกชิงตัวประกัน
ช่วงศึกชิงตัวประกัน ศึกชิงตัวประกันจะมีประตูตัวประกันให้เลือกสองประตูจะต้องเลือกประตูที่คิดว่ามีสมาชิกในบ้านของตัวเองอยู่ถ้าเลือกถูกจะชิงโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาททันที
อ่า ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่นะครับกับน้องปาล์ม เข้าไปเป็นตัวประกันนะครับ
ท่านรองท่านรอง
หายใจออกไหมเนี่ย
มีของเล่นไม่ได้เล่นใหญ่เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคุณแม่กับน้องปาล์มนะครับจะเข้าไปเป็นตัวประกัน
ค่ะ
และน้องขวัญจะต้องชิงตัวประกันให้ได้
ได้เลยค่ะเราจะมาลุ้นกันเลยค่ะว่าบ้านของน้องขวัญเนี่ยจะชิงโบนัสหนึ่งหมื่นบาทจากเราไปได้หรือไม่
นะครับ ไปชัดแม่ประจำที่
มามาเลย
ไปไป
ไป
ไปไปแม่ไป
ไปไป
ไป
ว้าวตอนนี้ตัวประกันพร้อมแล้วค่ะเลือกเลยว่าจะเป็นประตูที่หนึ่งหรือประตูที่สอง
ตัวไหนดีคะ
ประตูสองค่ะ ประตูสองค่ะ
เลือกมาแล้วประตูที่สองประจำที่เลยค่ะทางด้านนี้
อันนี้หนูต้องปิด
มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่า จะอยู่ประตูไหนนับหนึ่ง สอง สาม โอ้โห มาค่ะเชิญค่ะ ชิงตัวประกันถูกต้อง
แล้วไปฉีดตากล้องดูสินะ
ปืนมันลั่น
อะไรนะ
ไม่รู้
อะไรนะ
ปืนมันลั่น
ไปเช็ดให้ตากล้องเลยเช็ดให้ตากล้องเอ้ย
พูดจริงพี่ พูดจริงพี่
หน่วยของเรานี่แหมแกล้งพอเลยนะเอาสรุปว่าชิงตัวประกันไปได้สำเร็จรับโบนัสจากรายการหนึ่งหมื่น
โอ้
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์มาเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วก็มาร่วมสร้างความสนุกให้กับรายการของเราขอบคุณน้องขวัญคุณแม่แล้วก็คุณปาล์มค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าหวังว่าจะมาใหม่
ใช่แล้ว
แต่ปาล์มยังถามในใจนะเชิญมาทำไม
มาเป็นเพื่อนซี
บอกได้เลยว่าถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะ
ค่ะ
ที่เขาแพ้เนี่ยเขาแพ้เกมเลยอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าถามเรื่องครอบครัวในบ้านนี้รักกันหนักแน่นมากๆ
โอ้โหรักกันแน่รักกันนานรักกันจริงรู้จักรู้ใจกันจริงๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณผู้ชมคะแพ้หรือชนะไม่ได้แปลว่าใครรักใครมากกว่ากันเพียงแต่ที่เราขอท้าประลองศึกก็เพราะเราอยากเห็นทุกๆคน
รักกันให้
คึกคักรักกันให้ลึกลึก
กับ
ศึกสองบ้าน
พร้อมมากพร้อมมาก เฮ้ยเฮ้ย
โพลิพัทจัดให้